ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่ในเกม Battle of Warship เช่นเคยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่นเรือประจัญบาน Rodney นะครับ ก็สำหรับเรือ Rodney นะครับ ก็เป็นเรือของฝ่ายราชนาวีอังกฤษนะครับ ก็เป็นเรือสมัยสงครามโลกครั้งที่2นะครับ ก็เดี๋ยวเราไปรับชมในตัวเกมกันเลยนะครับ ก็สำหรับเรือ Rodney นะครับ ก็เป็นเรือที่มีจุดเด่นนะครับ ตรงที่จะมีป้อมปืน3ป้อมอยู่ข้างหน้านะครับ เราก็สามารถที่จะ ยิงจากข้างหน้าได้นะครับ ก็ทำให้เราไม่ต้องเปิดกราบนะครับ เวลายิงนะครับ ส่วนข้อเสียนะครับ ก็คือมันค่อนข้างช้านะครับ ก็มีความเร็วประมาณ 23 น็อตนะครับ ก็ถือว่าช้ามากเลยนะครับสำหรับเรือประจัญบานนะครับ ก็ทำให้เราเป็นเป้าโจมตีทางอากาศได้ง่ายนะครับ เกมไหนที่มีเรือบรรทุกเครื่องบินเยอะๆนะครับ เราก็ต้องระวังนะครับ เกมนี้ฝ่ายเขามีเรือบรรทุกเครื่องบิน1ลำนะครับ ฝ่ายเราไม่มีเลยนะครับ ก็ถ้าเป็นไปได้นะครับ ก็ให้รีบทำลายเรือบรรทุกเครื่องบินก่อนนะครับ นี่ครับผมเจอแล้วนะครับ เรือคากะนะครับ ผมก็จะไปทางขวานะครับ นี่ก็เรือ Rodney เหมือนกันนะครับ ผมจะตามเรือ Rodney ลำนี้ไปนะครับ นี่ครับเรือคากะนะครับ ยิงไป1ชุดนะครับ โอ้โหเขาปล่อยตอร์ปิโดมาแล้วนะครับ โอ้โห จะหลบทันไหมเนี่ย ไม่ทันนะครับ เรือมัน โอ้โห โดนไปเต็มเลยนะครับ โอ้โห หลบไม่ได้จริงๆนะครับ เรือมันช้านะครับ ตอนนี้เรือคากะมาทางนี้แล้วนะครับ โอ้โห มาอีกชุดแล้วนะครับ เนี่ยครับข้อเสียของเรือRodneyนะครับ เครื่องบินเขาจะ จ้องจะเล่นเราก่อนนะครับ <laughs> เพราะว่าเรือเรานี่ลำใหญ่นะครับแล้วก็ช้าด้วยนะครับ ผมจะยิงไปที่เรือเท็กซัสนะครับ เวลาสู้ก็ให้เราหันหน้านะครับสำหรับเรือลำนี้นะครับ เรา อย่าไปหันข้างนะครับ เนี่ยครับหันหน้าแล้วก็ยิงไปเลยนะครับ เวลาเขายิงมามันจะได้ ไม่ค่อยโดนเรานะครับ ก็ถือว่าเป็นความได้เปรียบของเรานะครับ แล้วต่อมาอีกแล้วครับโอ้โหโชคดีที่เพื่อนรับแทนนะครับ เพื่อนบอกขอเจ็บแทน <laughs> เจ็บหนักเลยนะครับ เสาดากอต้านะครับยิงไปครับ1ชุดนะครับ เรียบร้อยครับจมเรือเซาดากอต้าได้แล้วนะครับ ก็ตอนนี้ เจอกับเรือRodneyนะครับ 2.8 กิโลนะครับ ก็ยิงไป1ชุดนะครับ โดนไปเต็มๆนะครับ พยายามหันหน้าเรือเข้าหาเรือของ ศัตรูนะครับ ก็ยิงไปนะครับ เนี่ยครับ โดนทุกดอกนะครับโดนเน้นๆเลยนะครับ แล้ว damage ของเรือRodneyนี่เป็นอะไรที่แรงมากเลยนะครับ damage นี่เกือบ 40,000 เลยนะครับ พอๆกับยามาโตะเลยนะครับ นะครับก็ยิงไปนะครับ หันหน้าครับหันหน้าสู้ นะครับ เจอกับเรือดอนเคิร์กนะครับเป็นเรือของฝรั่งเศสนะครับ เนี่ยเราก็ยิงไปเรื่อยๆนะครับ เรือลำนี้เขาก็หันหน้าสู้เหมือนกันนะครับเพราะว่าปืนเขาอยู่ข้างหน้าเหมือนกันนะครับ เราก็ยิงไปนะครับ จังหวะนี้เราก็จอดนะครับ จอดแล้วก็ยิงนะครับ พอถ้าเราแล่นเข้าไปใกล้เนี่ยเราอาจจะเจอกับเรือ ลำอื่นก็ได้นะครับเราอาจจะโดนลุมนะครับ ก็ยิงไปนะครับ เราก็โดนเช่นกันนะครับ เนี่ยครับ โอ้โห damage เรานี่ใช้ได้เลยนะครับ นี่ครับโดนทุกดอกนะครับ โอ้เครื่องบินมาแล้วจะทิ้งบอมไหมเนี่ยโอ้โหโดนไปเต็มๆเลยนะครับ เรือเรานี่เป็นเป้าที่ใหญ่มากเลยนะครับ เรียบร้อยครับ แต่เราก็สามารถ จมเรือดอนเคิร์กได้นะครับ ต่อไปก็เป็นเรือคากะนะครับ เมื่อกี้ ทำเจ็บแสบมากนะครับเมื่อกี้ ต้องไปจัดการนะครับ แล้วเขาแอบอยู่หลังเกาะนะครับ ตอนนี้เรือพิฆาตของเราก็นำไปก่อนแล้วนะครับ เป็นเรือเลนินกราดนะครับ นะครับ เรือของเรานี้ไม่มีเครื่องบินคุ้มกันด้วยนะครับ มีแต่ปืนล้วนๆเลยนะครับ ถือว่าเสียเปรียบนะครับถ้าจะเอาไปสู้กับเรือบรรทุกเครื่องบินนะครับ นี่ครับ เรือคากะโดนลุมนะครับจังหวะนี้ แต่ damage เรานี่ก็เยอะอยู่นะครับที่2เลยนะครับ ที่1ก็เป็นเรือRodneyนะครับ 300,000 กว่ากันทีเดียวนะครับ เรือเรา ยิงตอร์ปิโดเรียบร้อยแล้วนะครับจังหวะนี้ น่าจะชนะแล้วนะครับ เรียบร้อยนะครับ ก็ชนะไปนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอไว้เท่านี้ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยววันหลังมีอะไรน่าสนใจผมก็จะมาลงคลิปอีกนะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ